ตอนนี้อยู่ที่วัดภูมินทร์จังหวัดน่านนะครับ วัดภูมินทร์ตำบลเวียงใต้ เขตหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดน่าน วัดภูมินทร์นะครับ วัด ภูมินทร์นะครับ เข้ามาด้านใน อันนี้ก็เป็นภาพกิจกรรมฝาผนังครับก็ เกือบจะไม่เห็นร่องรอยแล้วครับ บางอันก็หลุดลอกออกไปนะครับ แทบจะไม่เห็นร่องรอยแล้วครับ
ไม่เห็นเลย
กิจกรรมฝาผนังด้านข้าง หายหมดครับร่องรอยหลุดออก อันนี้เป็นพระ
วาฬกดสีขาวขาวให้
วัดภูมินทร์นะครับ เข้ามาด้านใน อันนี้ก็เป็นภาพกิจกรรมฝาผนังครับก็ เกือบจะไม่เห็นร่องรอยแล้วครับ บางอันก็หลุดลอกออกไปนะครับ แทบจะไม่เห็นร่องรอยแล้วครับ กิจกรรมฝาผนังด้านข้าง หายหมดครับร่องรอยหลุดออก อันนี้เป็นพระ
วาฬกดสีขาวขาวให้
ก็ บางส่วนก็หลุดลอกออกตามกาลเวลานะครับ หาย ส่วนนี้ไม่เห็นเลย ด้านในวัดภูมินทร์นะครับ ก็
ป๊าก็เดินไปออกแล้วก็ไป
ภาพฝาผนังบางส่วนก็ หลุดลอกออกนะครับ แต่ก็ยังเห็นเค้าโครง ส่วนนี้ก็หายหมดนะครับ ด้านนี้ก็ ไม่เหลือร่องรอยแล้วนะครับ เข้าชมบรรยากาศภายในอุโบสถ ภาพเขียน กิจกรรมฝาผนังครับ สำหรับวัดภูมินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดน่านก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับ แต่ละสถานที่มีเวลาจำกัด สวัสดีครับ ก็